กอไก่ก็หมายถึงโกรธไง
โอ้มันทำให้ฉันโมโหเวลานายใช้คำที่ฉันไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร
ไฮพี่จูเนียร์ทำอะไรอยู่อะ
เล่นกับเพื่อนฉัน
เพื่อนอะไรอะ
แอนดริวตัวชะมด บีแบ็กตัวไดโนเสาร์ชวามาตัวประกาศ
พวกนี้เป็นรายการทีวีนี่นา
ใช่ จากนี้ก็เป็นคาราเวล มินส์ฮิลส์ เล็กสเปซฟอร์ด เดอะบิ๊กออเรนจ์มัชออก
เฮ้ยโอเค แล้วเมื่อไหร่เธอจะออกมาเล่นกับพวกเราที่เหลือล่ะ
เออไม่ จากนี้แล้วฉันจะดูการ์ตูนรายการโปรดของฉันอีก2 ชั่วโมง
หมายความว่าอะไร
ได้โปรดออกไปเล่นกับพวกเราเถอะนะ นะ นะ นะ
ได้ แต่ไว้วันอื่นนะ
ดูแขนเธอสิ อุ้ยตายแล้วอ่อนปวกเปียกเลยเธอจะต้องออกกำลังกายนะ
โอ้มันทำให้ฉันโมโหเวลานายใช้คำที่ฉันไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร
จบแล้ว <laughs> ตอนนี้เธอออกไปเล่นได้แล้ว
กอไก่ก็หมายถึงโกรธไง
เฮ้ยรักเซาซีพิทูเนียเถอะ ฉันไม่ได้เซาซีนะ ฉันพยายามช่วยเขาแต่หากล่ะ ฉันอยากให้เธอออกไปเล่นข้างนอกกับพวกเรา เธอจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ แต่เธอก็รู้ว่าดูทีวีมากเกินไปมันไม่ดี แล้วเขาก็ดูทีวีมากเกินไปแล้วด้วย ให้คุณยายเป็นคนตัดสินแล้วกันว่ามันมากเกินไปหรือเปล่า นี่พิทูเนีย เธอดูได้แล้ว เขาหายไปแล้ว เขาจะต้องเบื่ออย่างสุดๆ แล้วหนีออกจากบ้านไปตามทางของเขา
โอเค ตอนนี้ฉันเป็นตำรวจจราจร แล้วนายเป็นคนขับรถ
ปีนปีนข้างหนึ่งมาแล้ว
ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ
รถมาแล้ว
ทวิตทวิต
ใช่ นายคิดว่านกตัวเล็กๆจะมีตาแบบไหนล่ะ
พิทูเนียมาที่นี่หรือเปล่า
ไม่เห็นหรอก อ๋อสาวๆหยุดก่อน นี่รถไฟมาแล้ว
Chugga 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 woo!